เดี๋ยวจะพามารู้จักเซ็นเซอร์ในระบบ RF กันนะครับ ตัวสีส้มนั่นเป็น Zigbee นะครับ เอามาให้ดูไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีเซ็ตบอร์ดกันก่อนนะครับ ให้เข้าไปสู่ในโหมดของกดติดกดดับนะครับ ก็เริ่มที่รีเซ็ต8ทีนะครับ แล้วก็ ส่ง command นะครับปุ่ม2ทีลงไป แล้วก็ แนะนำปุ่มรีโมทให้บอร์ดรู้จัก กด A นะครับ กด B ไฟติดเป็นอันใช้ได้นะครับ ทดสอบ กด A นะครับ ติดนะครับ ลองที่โทรศัพท์บ้าง นะครับ นะครับ ก็เป็นอัน ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัว เซ็นเซอร์ของระบบ RF นะครับ ตัวสีขาวที่อยู่ทางซ้ายนะครับ ตัวนี้จะใช้ถ่านกระดุมนะครับ ชนิด CR2450 แต่ตัวนี้เป็นถ่านชาร์จ LIR 2450 นะครับ สามารถ recharge ได้ นะครับ ปกติถ่านกระดุมเนี่ยจะชาร์จไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีได้พัฒนาไปแล้วว่าถ่านกระดุมสามารถชาร์จได้ทำให้เราค่อนข้าง หาแหล่งพลังงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองเงินในการซื้อถ่าน ปกติก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ต่อถ่านการชาร์จ1ครั้ง เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาทำให้ โทรศัพท์รู้จักกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ เข้ามาในตัว RF นะครับ แล้วก็กด Add ที่มุมล่างขวานะครับ แล้วก็เป็น Alarm แล้วก็ Save ให้เซ็นเซอร์ทำงาน1ทีนะครับ แค่นี้เข้ามาแล้วนะครับ ในตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เราสามารถบันทึก log ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ ด้วยการที่เข้าไปในเมนู 3 จุดข้างบนนะครับ แล้วก็มาเปิดไอตัว Alarm Notification นะครับ ข้อมูลการตรวจจับการเคลื่อนไหวก็จะถูกบันทึกไว้ตามเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะเตือนไปที่หน้าโทรศัพท์ของเรา ถ้าใครจะไปประยุกต์สำหรับทำสัญญาณการขโมยก็ได้นะครับ แทนที่จะต่อเป็นหลอดไฟเราก็ไปต่อกับกระดิ่งไฟฟ้าก็ได้นะครับ พอมีการตรวจจับการเคลื่อนไหว แล้วเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำการตั้ง Scene เมื่อมีการเคลื่อนไหว ก็ให้ไปเปิดกระดิ่งหรือเปิดไฟก็แล้วแต่นะครับ ก็เข้ามาที่ Scene นะครับ แล้วก็ กดเครื่องหมายบวกที่บนขวานะครับ เป็นการเพิ่มสร้างความสัมพันธ์นะครับ ก็คือ ถ้า เพิ่มอุปกรณ์ Smart Device ภายใต้ RF Bridge ของเรา คราวนี้ชื่อมันเหมือนกันตัวไหนเป็นเซนเซอร์เดี๋ยวเราไปแก้ชื่อกันก่อนดีกว่าตอนนี้งงครับ ถอยกลับมาก่อนนะครับก็กลับไปที่ตัว RF Bridge ก่อนนะครับแล้วก็มาแก้ชื่อตัวเซนเซอร์ จะได้ไม่งงว่าตัวไหนเพราะมันตอนนี้ชื่อเดียวกันนะครับ ก็ตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับ ตัวนี้เราตั้งเป็นชื่อ motion sensor นะครับ แล้วกด save ออกมานะครับ ตัวเซนเซอร์ก็จะชื่อ motion sensor นะครับ กลับไปตั้ง scene ใหม่กด scene นะครับ แล้วก็เพิ่ม scene ด้วยการกดบวกมุมขวา แล้วก็ ถ้า ตัว Smart Device ที่อยู่ใต้ RF Bridge ตัว Motion Sensor ปุ่ม 1 ทำงานนะครับ แล้วก็กด Save เข้าไปอีกทีหนึ่ง จะให้ทำอะไรนะครับก็มาเพิ่มตรงนี้ Smart Device ที่อยู่ใต้ RF Bridge ของรีโมท ให้ปุ่ม 1 กดถูกกดนะครับ หรือใครจะไปเชื่อมกับตัว Smart Device ตัวอื่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัว RF Bridge ได้ทุกตัวนะครับแล้วกด Save ตั้งชื่อออกมา นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเอาตัวเซ็นเซอร์ไปคุมตัว Smart Device ตัวอื่นๆของเราที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง เป็นตัว ที่อยู่ใต้ RF Bridge ด้วยกัน ครับตอนนี้ ก็จะเห็นว่า ถ้าเซ็นเซอร์ทำงานไฟก็จะติด นะครับ ทำงานอีกทีหนึ่งก็เหมือนการกดซ้ำก็คือการปิด นะครับ มองได้เหมือนว่าเมื่อ ถูกตรวจจับก็คือกดรีโมท1ทีตรวจจับอีก1ทีก็กดรีโมทอีก1ทีก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้ง โหมดการทำงานที่บอร์ดเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็นโหมด ตัว Interlock นะครับ กด A กด B นะครับ เป็น Interlock กด A กด B ดับ A ติด B นะครับ ประมาณนี้ กด C ก็จะดับนะครับ มาลองทดสอบที่โทรศัพท์นะครับได้เหมือนกันไหม นะครับกด C ก็ดับ ใช้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเพิ่มดูว่า ถ้าเราตั้งซีนอีกแบบหนึ่ง ก็คือ ให้มีการ delay ด้วยนะครับก่อนจะดับไฟก็คือเข้าไปที่ Smart Device แล้วก็ตัว RF Bridge เนี่ยนะครับ ตัวเซนเซอร์ ถูกตรวจจับจะให้ทำอะไรนะครับ ให้ทำอะไรก็มาที่ Smart Device แล้วก็ให้กดปุ่มหนึ่ง ก็คือ ให้เปิดไฟ นะครับแล้วจากนั้น ให้ delay คือให้เปิดค้างเอาไว้5 วิ 10 วิ 30 นาที 1 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ให้มากดปุ่ม Smart Device กดปุ่ม C คือปุ่มที่ 3 เป็นการปิดนะครับ ก็ ประมาณว่าให้เปิดไฟค้างเอาไว้ 5 วินาทีแล้วก็ดับ นะครับแล้วก็ตั้งชื่อ ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเมื่อมีการตรวจจับ ไฟ จะติดก็คือการกดปุ่ม A ค้างไว้ 5 วินาที ให้กดปุ่ม C ก็คือดับไฟ แต่ถ้าเกิดยังไม่ครบ 5 วินาทียังมีการตรวจจับอยู่มันก็จะเริ่มไปวนใหม่ก็คือการกดปุ่ม A อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ยังทำให้ไฟมันติดอยู่ก็หมายความว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ณบริเวณตรงนั้นภายใน 5 วินาทีไฟก็ยังคงติดอยู่ตลอดเวลา ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปประยุกต์หรือจะลองเล่นซีนตั้งอะไรดูก็ แล้วแต่นะครับก็ สร้าง ซีนของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทดสอบการใช้งานร่วมกับเซ็นเซอร์หรือกับ smart switch ตัวอื่นๆนะครับขอบคุณครับ